ก็เกมแรกครับเป็นกำลังใจให้กับทีมจากบ้านเราด้วยครับ ส่วนใครครับเชียร์ฮ่องกงอ t ติจูดครับก็เต็มที่เหมือนกัน แต่แค่อย่าแบบไปแบบ ละลานถากถางกันก็พอ นะครับเราอยากจะได้ห้องแชทครับที่ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ การที่เราอยากจะเห็นอะไรดีๆครับเริ่มต้นจากตัวเราก่อนนะ
ครับ นี่ฮะเราเป็นศึกแห่งสัตว์บนฟ้า
ครับผม
เหยี่ยวแดงกับมังกรแดง
นะครับแต่กลุ่มธีมสีแดง
เออ
สีแดงใครจะแรงกว่ากัน
เออ
เช้านี้
ไม่ซิ่งก็สี นะ
โอ้ถ้าเกมแรกทารอนชนะได้นะบอกเลยว่าโคตรกำไร
ครับ
นะครับและจะทำให้ฮ่องกงอ t ติจูดเนี่ยเสียตัวที่เคาน์เตอร์ แผนหลายๆอย่างครับไปค่อนข้างเยอะด้วย ส่วนฝั่งฮ่องกงอ t ติจูดนะถ้าเกิดว่าเขาชนะได้